สวัสดีครับ วันนี้ Ateye Channel ประจำวันนี้นะฮะจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการนวดเปลือกตา หรือเอ่อเราเรียกว่า Lid Spa หรือ Lid Hygiene Treatment นะฮะ จริงๆแล้วเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเริ่มทำกันในเมืองไทยเนี่ยประมาณสัก สิบ ปีแล้วนะฮะแล้วก็ระยะหลังเนี่ย การทำ Lid Hygiene Treatment หรือ Lid Spa เนี่ยก็เป็นที่แพร่หลายนะครับแล้วก็จากสูแพทย์นะครับก็ เริ่มให้ความสำคัญกันมากขึ้นทุกๆ Eye Center เนี่ยก็เกือบจะมี Lid Spa หรือ Lid Hygiene Treatment หรือการนวดปลดเปลือกตาเนี่ยเพื่อรักษาอาการตาแห้งเรื้อรังเนี่ยนะฮะเกือบทุกที่แล้วซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับวันนี้จะมาชวนคุยว่า ทำไมถึงจะต้องทำ Lid Spa ทำไมถึงจะต้องทำ Lid Hygiene Treatment นะครับ Lid Spa คืออะไร คือการทำแหมเหมือนเราเข้าสปาหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่นะครับเราตั้งชื่อว่า Lid Spa เนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการทำหัตถการที่เหมือนผ่าตรงผ่าตัดหรือมาเจาะกุ้งยิงอะไรนะครับเป็นการมานวดนะฮะเพื่อให้เกิดความสบายตานะฮะคราวนี้ครบรอบของผมละวันนี้ผมจะเป็น คนโดนทำให้ดูนะฮะว่าครบรอบสองสัปดาห์ที่ผมจะต้องทำ Lid Spa หรือ Lid Hygiene Treatment เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเวลาทำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นโรคตาแห้งนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยอายุเกินสามสิบปีเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีปัญหาตาแห้งเกินคนละนิดเนี่ยคนละหน่อยแล้วก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆพออายุสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบเนี่ยยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มมีอาการตาแห้งเนี่ยตั้งแต่อายุสามสิบสองคือเล่นเห็นชัดๆตอนเรียนจบหมอตาปีสุดท้ายนะฮะตอนนั้นความรู้พวกเราเนี่ยยังไม่เยอะนะฮะเรารู้เพียงแค่ตาแห้งเป็นการสร้างน้ำตาที่น้อยลงการรักษาเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนะฮะก็แค่หยอดน้ำตาเทียมอย่างมากก็ให้สเตียรอยด์ยังไม่ได้ลงลึกถึงการทำความสะอาดตา ทำความสะอาดเปลือกตาเชิงลึกยังไม่ได้ลงลึกถึงการนวดเปลือกตาการเอาไขมันขุ่นที่ออกที่มีอยู่ข้างค้างทำให้เกิดโรคเปลือกตาอักเสบอุดตันเรื้อรังเนี่ยออกมานะฮะอันนี้ วันนี้นะครับผมก็ถึงครบรอบตอนในปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมรักษาโรคตาแห้งด้วยตัวผมเองเนี่ยนะครับด้วยการยิงเลเซอร์ ไอ พี แอล แล้วก็นวดเปลือกตาทันทีภายใน สิบห้า นาที อันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับแล้วเดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังครับว่าการทำ Lid สปาเนี่ยตามหลังการทำ ไอ พี แอล หรือเราเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าเลเซอร์ด้วยความยาวคลื่น Intense Pulse Light ห้าเก้าศูนย์ นาโนเมตรเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มต้นในการหยอดยาชานะฮะหลังจากนั้นก็ ประคบอุ่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการนวดเปลือกตาโดยใช้กล้องจุลทรรศน์นะฮะการใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะครับเราสร้างให้เป็นมาตรฐานของหน้าตาจักษุนะครับว่าคนที่ทำการนวดเปลือกตาหรือเป็นพยาบาลต้องเฉพาะทางนะฮะที่โดน train โดนมีความรู้ทางด้านโรคของเปลือกตาหรือโรคตาแห้งเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มาทำการนวดเปลือกตาหรือทำ Meibum Expression เนี่ยโดย under กล้องจุลทรรศน์ก็เหมือนกับศัลยแพทย์ผ่าตัดต้อกระจกเลยใช้กล้องคุณภาพเดียวกันกำลังขยายเท่ากันเพราะฉะนั้นข้อดีเนี่ยก็คือจะสามารถคนทำเนี่ยก็จะสามารถออกแรงมองเห็นลงน้ำหนักได้อย่างพอดีนะครับแล้วก็ไม่ให้มากเกินไปไม่ให้เบาเกินไปแล้วก็จะเห็นเลยครับว่าไขมันที่รีดออกมานั้นเนี่ยมีปริมาณแค่ไหนแล้วก็ออกมากออกน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ทำให้ทั้งคนทำและคนโดนทำหรือคนไข้เนี่ยนะครับได้รับรู้ว่าโรคที่รักษาเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนเวลาเราทำนวดเปลือกตานะครับถ้าไขมันเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันจะแข็งมากเลยมันอาจจะไม่ค่อยออกนะครับมันจะแข็งบางรายเนี่ยเกิดมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีไม่เคยนวดเปลือกตาเลยมันก็จะออกมาแข็งเหมือนนมข้นหวานเลยพอเรารักษาไปสักระยะหนึ่งนะครับการยิงเลเซอร์ ไอ พี แอล เนี่ยก็เป็นการทำให้ไขมันหรือไมบุ้มเนี่ยอุดที่อุดตันเนี่ย นิ่มละลายการประคบอุ่นก็เช่นเดียวกันทำให้มันนิ่มแล้วก็ละลายพอทำให้มันนิ่มดีแล้วนะครับไม่แข็งแล้วมันนวดเนี่ยมันจะออกง่ายแล้วก็ทำให้การอุดตันน้อยลงความดันใน ต่อมหรือ intraductal pressure เนี่ยก็ลดลงทันทีทันใดที่เรานวดเปลือกตาแล้วเอาไขมันเสียออกมาแล้วเนี่ยประโยชน์ก็คือ pressure ในต่อมเนี่ยมันน้อยลงนะฮะคนไข้ก็จะมีอาการรู้สึกโอ้เบาสบายตามากขึ้นนะครับข้อดีอีกอันนึงก็คือเราก็จะ เอาไขมันที่เสียออกเพราะฉะนั้นของเสียจะโดนขับออกมาของใหม่จะสร้างได้นะครับก็เป็นการย้อนกลับมา ย้อนกลับไม่ให้มีการอุดตันแล้วก็ลดการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นขอบเปลือกตาหรือ eyelid margin disease เนี่ยมันก็จะดีขึ้นตามลำดับหรือเราเรียกว่าโรค Meibomian gland dysfunction หรือเราจะเรียกอีกเทอมให้เข้าใจง่ายๆในภาษาไทยก็คือโรคแกนเปลือกตาอักเสบอุดตันเรื้อรังนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลาทำ Lid Spa หรือ Meibum Expression เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วการทำ Lid Spa เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนหนึ่งนะครับก็คือการประคบอุ่นนะฮะเดี๋ยวไว้เราจะเล่าให้ฟังครับว่าการทำการประคบอุ่นที่เปลือกตาเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีอะไรบ้างสอง การทำการนวดเปลือกตาหรือการทำกดไขมันที่เปลือกตาหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า Meibum Expression เนี่ยคืออะไรมีประโยชน์ยังไงมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะมาชี้แจงให้ฟังตอนหลังส่วนอันสุดท้ายเป็น lid scrubbing นะครับหรือการฟอกขอบเปลือกตาเอาสิ่งสกปรกนะฮะที่เป็นพวกคราบไขมันเก่าๆคราบแบคทีเรียหรือแม้กระทั่ง ตัวไรขนตาหรือตัวเดโมเด็กเนี่ยออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำได้อย่างไรบ้างและมีเทคนิคอย่างไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยชี้แจงเป็นเป็น เรื่องเรื่องให้นะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาทำการทำโชว์วิธีสาธิตวิธีการกดไขมันในเปลือกตาของผมให้ดูอีกทีนะครับ